จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคำหนุนใจประจำวันโดยเพื่อนพันธกิจนะครับพี่น้องครับ พระคำของพระเจ้าในพระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่5ข้อที่17ได้ย้ำเตือนแล้วก็เป็นคำสั่งนะครับบอกกับเราให้เห็นถึงความสำคัญของการอธิษฐานโดยสั่งนะฮะเป็นคำสั่งว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ การอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอมีความหมาย เช่นนี้นะครับ การอธิษฐานคือการอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระบิดา ทูลวิงวอนขอพระคุณและพระพรจากพระองค์อย่างไม่หยุดหย่อน คำว่าเสมอก็คือคำว่าไม่หยุดหย่อน ไม่ได้หมายความถึงการพูดถ้อยคำอธิษฐานอย่างเป็นทางการตลอดเวลา แต่หมายถึงการทวนคำอธิษฐานทุกชนิดและในทุกโอกาสอยู่บ่อยๆตลอดทั้งวัน นะครับนั่นหมายความว่าการอธิษฐานนะฮะเราสามารถพูดทวนคำอธิษฐานของเรานะฮะคำอธิษฐานทุกชนิดที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะเรื่องชีวิตความเป็นอยู่นะครับหรือเรื่องปัญหาใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรานะครับเราสามารถทูลสิ่งเหล่านั้นอย่างสม่ำเสมอต่อพระเจ้าได้ในตลอดทั้งวันนั้นนะครับ ทวนคำอธิษฐานของเรา นะครับอย่างน้อยๆนะครับพี่น้องครับเราก็จะได้ใช้เวลาที่จะคิดถึงว่าเราอธิษฐานเรื่องอะไรไปบ้างนะครับเราความต้องการของเราในแต่ละวันหรือความปรารถนาของเราในแต่ละวันนั้นนะครับมันมีมากมายเหลือเกินนะครับแต่เมื่อเราได้จดจ่อกับ คำอธิษฐานได้จดจ่อนะครับกับสิ่งที่เราได้อธิษฐานต่อพระเจ้ามันเป็นการทวนอีกครั้งหนึ่งทบทวนอยู่เสมอทบทวนอยู่เสมอนะครับ และเราให้เรามีความเชื่อนะครับว่าพระเจ้าทรงฟังทุกคำอธิษฐานของเราอยู่เสมอนะครับดังนั้นนะครับในทุกโอกาสในทุกวันนะครับให้เราได้มีโอกาสได้อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอไม่หยุดหย่อนต่อพระเจ้าของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามเพื่อนพันธกิจนะครับหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะได้รับคำหนุนใจในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมออธิษฐานไม่หยุดหย่อนทบทวนทุกคำอธิษฐานนะครับทบทวนนะฮะทุกชนิดนะครับคำอธิษฐานทุกชนิดในทุกโอกาสตลอดทั้งวันนะฮะ ให้ความคิดของเรานะครับจดจ่ออยู่ที่พระเจ้านะครับจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าคำอธิษฐานของเราเมื่อเราพรั่งพรูออกมานะครับคำอธิษฐานของเราเรื่องใดก็ตามเราสามารถทวนได้ตลอดนะครับพี่น้องครับนี่เป็นวิธีการตามพระคำของพระเจ้านะครับ ให้เราอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ